ญาติโยมทุกท่านผู้ฟังช่อง Wonder Happen และพุทธธัมมสถานคลอง 6นะครับอาจารย์ มีรุ่นน้องคนหนึ่งครับตอนผมกลับไปบ้านผมก็ได้ไปเจอไปคุยกับเขาครับเขาถามผมไงครับอาจารย์อาชีพของเขาคือการขายของในเกมออนไลน์ เขาก็อยากจะตั้งตัวมากกว่านั้นครับคือในนั้นในเกมออนไลน์ก็จะมีเรื่องการพนันด้วย เขาก็ จะไม่ไปพนันเองแต่จะเป็นทำตัวเป็นเหมือนเจ้ามือที่เก็บค่าต๋งนี้นะครับอาจารย์ก็เลยมาถามผมว่า การพนันนี่มันเนี่ยผมจะทำเงี้ยเนี่ย หลวงพี่มีความคิดไงผมก็เลยจะตั้งคำถามนี้ครับอาจารย์ว่า มันการพนันมันผิดศีลหรือ เป็นบาปอกุศลยังไง ตัดสินด้วยหลักเกณฑ์อะไรครับอาจารย์ครับว่ามันเป็นผิดศีลหรือมันเป็นบาปอกุศลใช้หลักธรรมข้อไหนในการมาตัดสินครับว่าเอ๊ะมันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำยังไง
แล้วพี่
ครับ
การเล่นการพนันเป็นการฆ่าสัตว์ไหม
ไม่ใช่
เล่นการพนันเป็นการลักทรัพย์ไหม ผิดลูกเมียคนอื่นไหมพูดโกหกไหม
ไม่
พูด ดื่มสุราไหม
ไม่
เล่นการพนันไม่ใช่สักอย่าง ไม่ได้ผิดศีลนี่ใช่ไหมแล้วพี่ ไม่เนาะ
ไม่
เอ้า ก็เพราะว่ามันไม่ได้ผิดศีลแปลว่ามันไม่ได้เป็นบาปขั้นศีล
ถ้าเป็นขั้นไหนครับ
มันเป็นบาปขั้นไหนในบาปมันมีขั้น ถ้าอกุศลกรรมบท10มันมี ไม่ฆ่าสัตว์เอ้ยโทษทีอกุศลกรรมบท10ก็1ฆ่าสัตว์2ลักทรัพย์3ผิดลูกเมียคนอื่น4พูดโกหก5พูดคำหยาบ4พูดส่อเสียด เอ้ย แล้วก็เพอเจอร์
ครับ
3กับ4รวมกันเป็น 7แล้วมันมี10อีก3นะพี่
ครับ ครับ
โลภโกรธหลงเป็น3ไอการพนันน่ะมันทำให้โลภโกรธหลงเกิดมีกำลังขึ้น เหมือนเจ้ามือหวย ใช่ไหมขณะคนที่ไปเล่นหวยเขาอยากได้เขาอยากถูกหวย ถูกไหมขณะที่เราไป เล่นไพ่ดัมมี่เล่นเคยเล่นกับเขาบ้างปะ เล่นโป๊กเกอร์มีอะไรอีกอะ นึกชื่อไม่ออกเลย
ครับ
อะไรประมาณนั้นอะ
อ่า
เราก็เกิดความโลภใช่ไหม
อ่าอยากได้
อยากได้ทรัพย์ของเขา
อืม
ถูกไหม
อืม
ไอ้ขณะนั้นแหละความโลภนั้นน่ะมันเป็น อภิชฌา ความเพ่งเล็งที่เลยเถิด ที่เป็นความโลภที่มีกำลังและทำหายนะให้คนนั้น ถามกลับต่อไปว่าถ้าเราไม่ได้เล่นเองล่ะครับเราเป็นแค่ตง
ครับ
เป็นเท้า
ครับ
เขาเรียกอะไรอะเจ้ามือหวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปดูว่าแล้วอาชีพของเรามันส่งเสริมให้คนเกิดโลภโกรธหลงใช่ไหมเมื่อเขาโลภโกรธหลงเวลาเขาโลภโกรธหลงเกิดขึ้นมาชีวิตเขาได้ดีหรือตกอับ ตกอับ และขณะที่เราไปตั้งเป็นเจ้ามือ การพนันอะไรก็ตามที่เมื่อกี้บอกว่าการพนันในเกม แปลว่าเราก็โลภเหมือนเขาใช่ไหม
อื
ไอ้ตัวนี้ไงที่อันตราย สภาพนามธรรมที่เป็นอกุศลจิตมันเกิดขึ้น ถ้า ในสิงคารากสูตรเขาบอกว่าการพนันมีโทษอะไรนะ อ่านให้ฟังหน่อยสิ
มีโทษ6อย่างเนาะ เราค่อยๆไปกันเนาะ มันก็คืออบายมุข ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้ชนะย่อมก่อเวรอาจารย์ขยายนะครับ ผมก็ชนะตามกฎกติกา ผมไปก่อเวรอะไรครับเนี่ย
แปลว่ามีผู้ชนะก็แปลว่ามีผู้แพ้เปล่าครับ
ก็ทั้งสองคนเขาเล่นตามกฎนะ ก็ตกลงกันไว้แล้วนี่ว่าไม่มีใครมาบังคับคุณนี่ว่าคุณจะต้องลงเท่าไหร่ ต่อเกมต่อเกม
เข้าใจแต่อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมมองว่าโอเคมันอาจจะไม่ผิดศีลห้าที่เราท่องกันแต่ว่ามันเป็นเหตุอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ผิดศีลห้านั้นได้สมมติว่ามีคนชนะพนันก็ต้องมีคนแพ้พนันถูกไหมมันไม่มีการชนะสองคนเป็นไปไม่ได้มีคนชนะคนหนึ่งก็ต้องคนแพ้คนหนึ่งสมมติคนแพ้คนนั้นเนี่ยเขาแพ้แล้วเขาเสียอะไรนะเขาเสียทรัพย์ เสียทรัพย์ถ้าเกิดเขาพนันเกินตัวเนื่องจากความโลภใช่ไหม เขาอาจจะต้อง ไปหาทรัพย์มา คราวนี้วิธีหาทรัพย์มันก็อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้ผิดศีลก็ได้เขาอาจจะต้องไปฆ่าสัตว์ไปขาย ยิงนกตกปลาเอาไปขายเพื่อให้ได้ทรัพย์มา หรือว่าเขาอาจจะต้องไปลักทรัพย์เพราะว่าทรัพย์มันไม่มีแล้วอ่ะก็ต้องไปลักทรัพย์มันก็จะทำให้เกิดผิดศีลห้าได้อีกหรือเปล่าคือมันอาจจะไม่ได้ผิดศีลห้าโดยตรงมันเป็นเหตุที่ทำให้เอื้อที่ทำให้ เอื้อที่จะเกิดผิดศีลห้าได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เมื่อกี้ขอ กับหลวงพี่ระพีผมมีคำหนึ่งที่ดีแล้วก็เดี๋ยวผมขอย้อนไปทางอาจารย์ก็คือว่า อาชีพอื่นก็มีความโลภโกรธหลงครับ ถูกไหมครับ แล้วก็หลวงพี่ระพีบอกว่าไม่มีผู้ชนะถึงสองคนอย่างนี้การหลักที่จะตัดสินว่าเป็นสัมมาอาชีวะไหมแปลว่าต้องมีผู้ชนะทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า หรือไงครับอาจารย์นี่มีเกณฑ์วินิจฉัยไหมครับเรื่องนี้
แล้วถ้ามันเป็นวินวินอย่างเงี้ยแต่ในโลกของฆราวาสมันยากอยู่แล้ว <laughs> ที่มันจะมีผู้ชนะสองคน คนหนึ่งสัมภาษณ์แล้วได้งานอีกคนแปลว่ามีอีก10คนที่ไม่ได้งานถูกไหม ถ้าเกิดเขารับตำแหน่งนี้แค่คนเดียวอะแล้วมีคนมาสัมภาษณ์10คนอะแล้วมีคนได้งานไปก็แปลว่ามีอีก9คนที่ไม่ได้งานถูกไหมถ้ามีคนมาสัมภาษณ์10คนแปลว่ามีคนชนะคนเดียวที่ได้งานแต่คนแพ้ก็คืออีก9คนที่ไม่ได้งานนั้นถูกไหม
อันนี้เราพูดในเชิงของการแข่งขันนะณสถานการณ์หนึ่งหนึ่งถ้าเราจะมีการจัดเรียงเหมือนกับว่า ในห้องเรียนห้องหนึ่งอ่ะมันก็จะมีคนที่สอบได้ที่หนึ่งแล้วก็ที่สองที่สามที่สี่อะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อืม
คราวนี้คือ อาชีพที่ไม่ควรทำนะที่ผมเคยได้ยินในศาสนาพุทธก็คือ มิจฉาวนิชาห้าอย่าง อันนี้ก็เข้าเกณฑ์ไหมครับอาจารย์หรือว่าจะมีเกณฑ์อะไรที่จะบอกได้ว่าอะไรเป็นอาชีพที่ควรประกอบในศาสนาพุทธครับ
ก็เมื่อกี้ที่พี่เอกเขาพูดถึงมิจฉาวณิชาเช่นค้าอาวุธค้าน้ำเมา ค้าชีวิตสัตว์ค้ามนุษย์ อะไรพวกนี้สังเกตว่าอาชีพเหล่านั้นน่ะมันจะเป็นอาชีพที่ก่อความเบียดเบียนให้คนอื่น ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่น ความเป็นสุขของเราจะเป็นหายนะของคนอื่น ถูกไหมเมื่อกี้กลับไปที่ว่าผู้ชนะย่อมก่อเวร
ครับ
ในการเล่นการพนันก็เพราะว่าในขณะที่เราชนะคนอื่นเขาเดือดร้อนไง ความโชคดีของเราที่เราได้วันนั้นแต่มีคนเหล่าอื่นตกระกำลำบากอยู่ แล้วเขาพอคือเขามาเล่นเพราะเขาต้องการเสียใช่ไหม ไม่เขาก็อยากได้เหมือนกันหมด แต่เขา ก็ผิดหวังถ้าไปเทียบแบบที่เมื่อกี้บอกว่าถ้ามีการในชีวิตชาวโลกที่ต้องไปแข่งขันการประมูลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพูดอย่างนั้นได้ก็จริงแต่เราจะสื่ออย่างนี้ว่าอาชีพที่เขาเรียกว่าสัมมาชีวะก็คือโดยธรรมชาติของมัน มันไม่ได้เป็นไปในทำนองที่ทำให้เกิดการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดลูกเมียคนอื่นพูดโกหกคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อ คันลองของมันตามธรรมชาติของมันในอาชีพนั้นๆไม่ได้ทำให้โลภอย่างมีกำลังโกรธอย่างมีกำลังหลงงมงายอย่างมีกำลัง ถ้าพูดกลับกันถ้าอาชีพแบบพื้นๆเช่นทำซื้อมาขายไปแต่เป็นอาชีพที่โลภอย่างมีกำลังโกรธอย่างมีกำลังหลงอย่างมีกำลัง มันก็ไม่ต่างกับการพนันแหละ
ก็นี่แหละกำลังจะมาสู่สองคำถามคือ เราไม่พูดถึงหวยใต้ดินแล้วกันเนาะเราพูดถึงลอตเตอรี่กับตลาดหุ้น สองอันนี้อยู่ในข่ายแบบนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
มันก็ดูใกล้เคียงเหมือนกันนะตลาดหลักทรัพย์ก็ดูใกล้เคียงกันอย่างนี้ลอตเตอรี่ก็ดูใกล้เคียงกับเรื่องพวกนี้เพราะลอตเตอรี่มันคือการพนันเลยล่ะ ถูกไหม แต่ลอตเตอรี่มันอาจจะมีจุดเด่นของมันคือความไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้เล่นฉันก็เลยไม่รู้ฉันก็เดาของฉันนะ ว่าลอตเตอรี่มันอาจจะมีจุดเด่นของมันที่เป็นการพนันที่จุดเด่นคือรอบมันยาว15วันครั้ง2ถ้าคนพื้นๆคือซื้อ100แล้วก็หวังไกลๆถูกปะความผิดหวังต่ำจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ความรู้สึกว่าถ้าไม่ถูกก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติปะ ลอตเตอรี่มันจึงความรู้สึกชนะลอตเตอรี่มันจึงเป็นบาปที่ไม่ค่อยมีกำลัง เพราะความโลภที่อยากได้ลึกๆเขาอยากได้ก็จริงแต่ความรู้สึกว่ายังไงอยากจะได้แบบเหมือนกับเราไปเล่นดัมมี่หรือไปเล่นการพนันอะไรบางอย่าง แล้วก็รู้สึกว่า จะมีคนชิบหายเพราะการที่เราได้เนี่ยมันต่ำเหลือเกิน นึกออกเนาะนึกออกเนาะ
เราสามารถจะตีเหมาๆเลยได้ไหมว่าอะไรที่เขาเรียกกันว่า zero sum game ก็หมายความว่า มันไม่มีมูลค่าเพิ่มในตัวของมันเองการได้จากฝ่ายหนึ่งหมายถึงการสูญเสียของอีกฝ่ายหนึ่งนะภาษาอังกฤษเรียกว่า zero sum นะคือบวกกันแล้วเท่ากับศูนย์ พวกนี้ทั้งหมด หุ้น
เก็งกำไร
หวยลอตเตอรี่การพนันเป็นตระกูลเดียวกันหมดอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้มันเลยทำให้มันแตกต่างจากการค้าขายธรรมดาทั่วไป ซึ่งมีการเกื้อกูลต่อสุขภาพและชีวิตจิตใจ
มันใช่การค้าทั่วๆไปมัน มีวัตถุตัวมันอยู่จริงๆ ใช่ป่ะแล้วมันเป็นการกระทำอะไรบางอย่างที่ มันสามารถทำความรู้สึกที่ปรารถนาดีต่อกันได้จริงๆถ้าคนไม่ทำให้เกิดความรู้สึกนั้นและเกิดจะเอารัดเอาเปรียบกันก็ทำได้ ถูกปะ ซึ่งมันไม่ใช่สัมมาอาชีวะนะเช่นค้าขายแล้วปล่อยให้อกุศลจิตเกิดเนี่ยเขาไม่เรียกสัมมาอาชีวะแล้วนะ
ที่มาสู่ข้อ2ข้อ1ผู้ชนะย่อมก่อเวรข้อ2ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไปความหมายก็คือว่า สมมติในการซื้อขายธรรมดา มันมีว่าคนซื้อคนขายมันยินยอมกัน ตามกฎที่ตกลงไว้แต่ในพวกเรื่องแนวการพนัน มันจะไม่มีข้อนี้เกิดขึ้นเลยถูกไหมครับ
ใช่ ทุกคนก็คิดว่าตัวเองมาเพื่อจะได้คนอื่นหมด ถูกไหมในเกมการพนันถ้ามีใครเก่งกว่าคนอื่นด้วยการโกงแล้วเขาจับไม่ได้เขาก็พร้อมจะโกง ถูกไหม ในตลาดหลักทรัพย์ มันต่างอะไรกันเนี้ย แต่ถ้ามีคนแบบ เล่น หลักทรัพย์แบบ ไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรมันก็อีกเรื่องนะ
ที่เรียกว่า value investment ลงทุนในคุณค่า อารมณ์ประมาณนี้นะครับ
ต้องการ dividend เงินปันผล
ครับ
ไม่ได้ต้องการแบบ ไปอะไรนะสร้างกระแสแล้วให้หุ้นมันขึ้นแล้วก็รีบเทขายหลังจากนั้นก็ปล่อยมันตกแล้วก็ไปช้อนซื้อคืนอะไรประมาณนั้นนะ
แต่ก็ยอมรับด้วยความเป็นจริงว่าที่เล่นกันอยู่ทุกวันเป็นการปั่นและเก็งกำไรมากกว่า 80% นะครับ ข้อ3เนาะเสียทรัพย์ในปัจจุบันอันนี้ก็ครับ
ถ้าแปลแบบโบราณก็ทรัพย์ที่ได้มาย่อมวิบัติ เราก็จะเห็นทั่วไปเลยนะ มาใครก็ตามที่เคยอยู่วงการการพนัน และสุดท้ายตอนแก่ๆก็บอก มาพูดว่าอย่าคุณอย่าไปเล่นเลยครับส่วนใหญ่ทุกคนก็จะพูดคล้ายๆกันหมดที่ต้องไปยุ่งกับ อาชีพที่มันไม่ค่อยจะดีพวกนี้ทุกคนก็จะบอกหมดได้เยอะแต่สุดท้ายมันไม่เหลืออะไรเลย ที่ได้มา มันหมดจริงๆไม่ว่าจะการพนันแม้แต่ขายสุรา ขายยาพิษขายอาวุธอะไรพวกนี้นะ
ข้อ4ถ้อยคำของคนเล่นพนันไปพูดในที่ประชุมฟังไม่ขึ้นแปลเป็นภาษาบ้านๆหน่อยครับอาจารย์
ก็ใครๆไม่เชื่อถือ ถูกไหมถ้ารู้ว่าคนนี้มันเป็นคน ติดการพนันงอมแงมเขาก็จะกลัวแล้วว่าเฮ้ยมันเข้ามาในบ้านเรามันจะขโมยของไปเนี่ย
อืม
มันจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะมันไว้ใจยากนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลอกเรา มันจะหลอกลวงเราไหมอะไรเงี้ยเพราะคนที่เล่นงานพนันคือคนที่มีความโลภอย่างรุนแรงถูกไหม ถูกไหม
ครับ
คนที่เข้าบ่อนการพนันไปเล่น ตอนอยากได้เนี่ยก็ลงเล่นเล่นเล่นจนเสียก็ไปเยอะๆเนี่ย จนไม่มีอะไรจะเสียมันทำยังไงมันทำคนอื่นวิบัติตามไปด้วยนะทำญาติพี่น้องทำพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนรอบตัวมันหรือเพื่อนที่รักสนิทกัน อาจจะต้องซวยตามไปด้วยเลยถูกปะ
เคยได้ยินไหมแล้วพี่ว่าคนเล่นการพนันได้ดีต้องใจถึงแบบปล่อยวางผลได้ผลเสียระดับหนึ่ง เคย ผมพูดถูกไหมฮะ อันนี้ดูเหมือนเขาเป็นคนไม่โลภหรือเปล่าหรือเล่นได้ดี ครับอาจารย์
ให้เราพี่ตอบหน่อยดีกว่าเรื่องโลกเกินไปให้พี่ตอบดีกว่า
คือผมฟังแล้วสุดท้ายผมว่ามันอันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกไหมเนาะแต่สุดท้ายผมว่ามันอยู่ที่เจตนาของเราทั้งหมดอยู่ดีคือผมว่าลึกๆลึกๆแล้วเนี่ย เรารู้ดีเพราะว่าเราเกิดอยู่ในเมืองพุทธเนาะผมว่าเรารู้ดีว่าสิ่งที่เราจะทำอยู่เนี่ยมัน ลึกๆแล้วเจตนาของมันอะ มันดีหรือไม่ดีเรารู้อะ ลึกๆอะถ้าถามตัวเองค้นตัวเองลึกๆแล้วเราก็จะรู้ว่าที่เราทำอยู่นี่มัน เพียงแต่ว่า เราจะพยายามหา เรากำลังพยายามจะหาข้ออ้างอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้ทำสิ่งนั้นให้เราสบายใจขึ้น หรือว่าเราจะ ยอมรับความจริง ที่ลึกๆในใจของเราอ่ะและเราก็ไปประกอบอาชีพที่ ทำให้เราไม่ต้องมีคำถามกับเรื่องพวกนี้ในแต่ละวันที่มันกัดกิน หัวใจของเราไปเรื่อยๆในแต่ละวันที่เราต้องไปเปิด ร้านที่เกี่ยวข้องกับการพนันตรงนี้แล้วเราก็คอยหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันผมว่ามันต้องแล้วแต่เราเลือกว่ะ
เราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะทรัพย์ที่ได้มา
เราเลี้ยงเอาได้มาเราก็ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะเลี้ยงได้มาเราก็ไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ลึกๆแล้วผมว่าในใจมันโดนกัดกินอยู่อะ ว่ามันไม่ถูกซะทีเดียวนะ
เดี๋ยวมีอีกข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนาะ ข้อ5คือถูกมิตรอำมาตย์หมิ่นประมาทก็เพื่อนๆดูถูก เอ้ยมึงทำอาชีพอะไรอ๋อกูนี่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 ถึงมึงจะรวยมายังไงเขาก็ดูถูก อาจารย์ครับเมื่อกี้ตอนกลางวันตอนบ่ายเรากำลังพูดถึงแถวนั้นพอดีเลยครับถนนประชาราษฎร์ นะคนนี้ก็รวยจากสิ่งนี้ รวยจากสิ่งนี้เลยแล้วก็ไปทำดีสารพัดถูกไหมครับอาจารย์เราเข้าใจนะคนเดียวกัน
เข้าใจ แล้วใครๆก็ดูไม่ขึ้น อยู่ดี
ครับ
รู้ใช่ไหม เพราะว่า ทรัพย์ที่เขาได้มามันมาจากการพนันถึงแม้จะไปส่งเสียใครๆเยอะแยะมากมายจบสูงๆคนที่เราไปส่งเสียลึกๆเขาก็รู้สึกว่า ทรัพย์ที่เธอไปส่งเขามันก็ได้มาจากการ เบียดเบียนคนอื่นมา แล้วอันนี้ฉันอาจจะพูดแล้วมันจะไม่จริงก็ได้นะ คือเขารู้สึกว่า ก็เองก็ไปเบียดเบียนคนอื่นมาข้าได้จากเองไปมันก็เหมือนกับเองไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับข้าหรอก ประมาณนี้ป่ะ
ครับก็อันเดียวกันกับที่ตอนแรกจะถามคือสมมติว่า เป็นเจ้ามือหรือว่าจัดให้มีการละเล่น แล้ว เอื้อเขาด้านปัจจัยสี่ถ้าสมมติถ้าบ่อนพวกปอยเป็ดอะไรนี่คือให้คูปองเลี้ยงข้าวน้ำฟรีด้วย มีคนมาบริการด้วยผู้หญิงสวยๆอะไรอย่างนี้ทั้งหมด แล้วก็เก็บค่าตรงนิดหน่อย ไม่สามารถมองว่าเป็นบุญได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ อารมณ์นี้
ความจริงเขาไม่ได้อยากจะช่วยเหลือคนอื่นเขาต้องการทรัพย์ของคนอื่น เขาต้องการมอมเมาให้คนอื่นเล่นการพนันอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ความจริงมันคืออันนี้ ถูกไหมล่ะ
ครับ ข้อ
เข้าใจง่ายมาก
ครับแล้วขอถามนิดนึงครับถ้าอย่างเดียวกันเนาะการที่ใครบางคนสร้างสถานที่อันเป็นกุศลเช่นสร้างศาลาให้คนใช้ในวัดอย่างนี้เป็นต้นนะบุญทั้งหมดกุศลกรรมทั้งหมด กรรมบท10ในฝ่ายดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นั่นเขาจะมีส่วนการจัดที่แบบนี้ปุ๊บ
ใช่
ก็ได้ผลตรงกันข้ามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราจัดสถานที่ให้คนมาชิบหาย เดี๋ยววันที่ กรรมนี้ให้ผลเราเราก็จะชิบหายตามไอ้คนที่ เราก็เหมือนเราสร้างกับดักให้คนมาชิบหายกันเต็มไปหมดอะ ถูกไหมล่ะ มันเราไม่ได้ได้แต่ตังค์นี่ ถูกปะ มันคนที่เสียการพนันเสร็จแล้วมันทำให้ญาติที่ไม่ได้เล่นการพนันด้วยชิบหายตามไปด้วยฉันนึกถึงเคสหนึ่งเนาะ มีโยมคนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจเพื่อนมาช่วยขอให้ค้ำประกันรถตู้ให้หน่อย นะซื้อรถตู้คันละล้านกว่าบาทไปวิ่งรถ มีวันหนึ่งแกก็วิ่งรถพาคนไปส่งปอยเปตอะไรพวกนี้แหละแล้วก็ไปเล่นกับเขาเล่นเสร็จรถถูกยึด ชิบหายเลยไหมเนี่ย ไอ้คนไปเซ็นค้ำประกัน ซวยเลย และไอ้คนเซ็นค้ำประกัน มันก็ไม่มีทรัพย์ให้ยึด ถูกไหมแต่มันมีที่ดินแปลงหนึ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง มาต้องนานแล้วล่ะเป็นของน้อง แต่ตัวเองไม่รู้ว่าเป็นชื่อตัวเองเพราะแม่ใส่ชื่อลูกไว้ แล้วพอศาลฟ้อง ที่แปลงนั้นถูกยึด น้องถึงขั้นว่า เสียใจตรอมใจตาย ส่วนคนที่ไปเซ็นค้ำประกัน ก็ทุกข์ไม่รู้จะทุกข์ยังไงเพราะว่า เงินก็ไม่ค่อยจะมีตัวเองก็แก่แล้วเกษียณแล้ว ถูกปะ จะทำไงอ่ะ ครอบครัวเขาก็เดือดร้อนวิบัติกันไม่ใช่คนเดียวที่ไปเล่นแล้วเดือดร้อนมันพาใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เล่นการพนันด้วยเลยเดือดร้อนตามไปด้วยเต็มไปหมดเลย ใช่ไหมน้องเขย ก็โกรธพี่เขยว่ามึงทำให้เมียกูตาย มึงไปเป็นหนี้ทำไมมึงไม่มาบอกพอดีไอ้คนนั้นมาบอกฉันว่าจะทำยังไงดีแล้วตอนที่มาบอกคือคดีมันสิ้นสุดแล้ว และตัวเองก็เพิ่งรู้ว่าชื่อของผมอยู่ในที่ดินแปลงนั้นซวยเลย ต้องหาเงินอย่างเดียวเท่านั้นไม่รู้กี่แสนนะตอนนั้นนะ มันหาไม่ได้อะ ถูกไหม ตระกูลเขาเรียกว่าญาติพี่น้องของเขาที่ไปเซ็นค้ำประกันไว้ให้ชิบหายกันหมดเลย คนพี่ไปเซ็นคนเดียวแต่น้องตัวเองตายน้องเขยก็โกรธพี่เขย เห็นปะ แล้วแม่งก็ทะเลาะกัน แล้วมันก็เกลียดกัน กี่ปีผ่านมาก็ยังไม่หายโกรธกัน แล้วน้องก็ไม่ได้รู้ด้วยจริงๆว่าเพราะพี่ไปเซ็นค้ำประกันให้เพื่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นดันไปเล่นการพนันและรถถูกยึด ความชิบหายอย่างนี้ของคนทั้งหมดไอ้เจ้าของบ่อนจะต้องได้ในทีหลัง
ครับแล้วเวลาเล่นนะครับอาจารย์สมมติเอายกตัวอย่างไพ่แล้วกันเนาะ ถ้าเรามีฝึกเทคนิคความไวของมืออะไรโน่นนั่นนี่ทุกอย่างเราจะนับว่าเขาโกงไหมและ ถ้าโกงเนี่ยนับเป็นอทินนาทานหรือมุสาวาทครับ ในขณะที่มันที่นั่นรู้อยู่แล้วมันบาปอยู่แล้วก็ยังมีบาปอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้นที่นั่นอีก
ถ้ามีการโกงกันก็ชื่อของโกงก็อทินนาทานอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมแล้วถ้าเขาจับได้บอกเปล่าก็เป็นโกหกเพิ่มเข้าไป ก็แน่นอนพวกอบายมุขเหล่านี้ มันจะเอื้อเฟื้อต่อการผิดศีลตามมาไม่ใช่แต่เรื่องนี้นะไม่ใช่แต่เรื่องการพนันมันจะมีเรื่องอื่น ซึ่งคนยุคนี้ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมเที่ยวดูการละเล่น เที่ยวกลางคืน ถูกปะคนยุคนี้เที่ยวกลางคืนเป็นเรื่องปกติปะ ผิดตรงไหนวะไปกินเหล้า ใช่ปะ
เปลี่ยนมาเป็นใหม่
ไปกิน ฮัลโหลไปกินเหล้า ไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวผู้หญิง คนยุคนี้รู้สึกว่าไม่เห็นทำอะไรผิดเลย แต่ไอการกระทำเหล่านั้นมันจะเอื้อไปทำผิดอย่างอื่นอย่างอื่นตามมาไหม ก็แน่นอนถ้าเราคิดแบบคนตรงไปตรงมา เราก็จะตอบได้เลยว่า พอไปเที่ยวกลางคืนมันก็ต้องดื่มสุราพอดื่มสุรามันก็จะตามมาด้วยการเกิดอุบัติเหตุ อะไรสารพัดสารเพใช่ปะ พอเมาแล้วมันก็จะมีการผิดลูกเมียกัน ใช่ปะ มั่วเพศกัน พูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าก็พวกท่านเป็นพระท่านจะเข้าใจสังคมได้ยังไง
ก็สิ่งที่ถูกกฎหมายกับศีลธรรมเป็นคนละเรื่องกันทีเดียวก็ได้ว่าได้นะครับ
<laughs> ใช่
เอาแล้วพูดถึงความเป็นพระนี่เนี่ยครับอาจารย์ที่ผมสงสัยคือมันสงสัยตรงผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์คือเหมือนเขาไม่ยินยอมจะให้ แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้นับว่าเป็นอทินนาทานใช่ไหมแต่ทำไมเวลากรณีของพระคือเราไปฟ้องร้องไม่ได้ ถ้าเราชนะขึ้นมาเราปาราชิก
เหรอ
มันเรื่องเดียวกรณีเดียวกันนะครับอย่างนี้
อ๋อ คนละคนน่าจะคนละกันประเด็นนะเพราะสิกขาบทของพระเนี่ยเขาคือเขาบอกว่า เพราะพระเนี่ยจะนักบวชเนี่ยเขาจะไม่ให้เป็นผู้ก่อเวรกับใคร
อืม
ก่อปัญหาให้ใครเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเราไปฟ้องร้องเขาจริงๆมันยังไม่ปาราชิกนะ
อืม ครับ
ต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นไปเช่น
อืม
ถ้าการไปฟ้องแจ้งความของเราเป็นเหตุ เช่น
นี่เขาโดนปรับ
โจรคนนี้ ไปฆ่าคนตาย
ครับ
แล้วเราเห็นเราก็เลยไปแจ้งความ
อืม
ไปแจ้งว่าเฮ้ยโยมตำรวจไปจับไอ้นี่มันฆ่าคน
อืม
อย่างนี้นะ
อืม
ถ้าอย่างนี้นะต้องดูแยกรายละเอียดปลีกย่อยด้วยนะอย่าลืมนะ
อืม
เขาก็เลยไปจับแล้วก็ไปประหารชีวิตนั้น เราสำเร็จการ ทำ ฆ่ามนุษย์ให้ตายแล้ว
อืม
นึกไหม
ครับ
เพราะว่านักบวชส่วนใหญ่
อืม
ในยุคทั้งหลายเนี่ยนักบวชทั้งหลายเนี่ย
อืม
เขาจะไม่คือส่วนใหญ่นักบวชเขาจะรู้อยู่แล้วว่าโทษมันคืออะไรอาจจะมีคนไม่รู้ก็ได้
อืม
แต่สมมติเป็นเรื่องเสียทรัพย์ก็ได้
ครับ
อาจเขาจะไม่ถึงกับ อะไรกับถูกประหารชีวิตเขาต้องเสียค่า ปรับค่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ในสิกขาบทคือนักบวชจะต้องไปจ่ายให้เพราะเธอเป็นคนไปแจ้งจับเขา
อ๋อ ข้อแตกต่างอยู่ตรงนี้นี่เองแต่มันที่ว่าการพนันมันไม่เป็นอทินนาทานก็เพราะว่า ตอนที่พนันกันน่ะสองคนน่ะเบี้ยพนันเราไปวางเองเราไม่ได้ว่าอีกฝ่ายไม่ยินยอมมันไม่ยินยอมตอนเสียถูกไหมแต่ตอนตั้งแต่ตอนไปวางมันยินยอมใช่ไหม
ตอนวางนะ มันคิดว่ามันวางไปแล้วมันจะได้
อืม
คือ ถ้าพูดแบบ ความรู้สึกฉันนะฉันคิดว่าไอ้ตอนวางไปเยอะๆมันคือหลอกให้เขาตกหลุมพราง
อืม
ถูกไหมหลอกเอาทรัพย์ของเราไปวางให้เขาอยากได้ทรัพย์เราเขาได้เอาทรัพย์เขามาวางแล้วเราจะได้ของเขา
ครับ อืม อืม
ถูกไหมล่ะ
ครับ ข้อสุดท้ายนะ ไม่มีใครอยากจะแต่งงานด้วยเพราะว่าคนเป็นนักเลงการพนันน่าจะเลี้ยงภรรยาหรือคู่ครองไม่ได้เนาะอันนี้ก็
ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับในประเด็นนี้ว่าทำไม การพนันถึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะญาติโยมนะสาธุสาธุ